ท่านก็มีรับสั่งให้กรมวัง มาเชิญประธานศาลฎีกาองค์ท่านก็ดี นะ จากนั้นก็นำไปสู่การพูดคุยในเรื่องทั่วๆไป นะ ทุกท่านมีความสนพระทัยในเรื่องนี้ทุกท่านก็อยากมีการปฏิบัติต่อเด็กชอบไม่ชอบ นะ แล้วคำรับสารภาพในชั้นจับกุม ฟังไม่ได้อีกตามวิทยามาตรา 86 ไม่ให้เอามาฟังลงโทษในชั้นเนี่ยในจำนวนผู้ต้องขังที่อยู่เรือนจำสมมติ10 คนเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกใส่ร้ายเขาถูกใส่ความเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ แม่ก็ต้องการเอาจำเลยเข้าคุกไอ้จำเลยเนี่ยมันเป็นร้านขายหมูย่างเป็นลูกชายขายหมูย่างมันทำให้ลูกฉันเนี่ยเสียผู้เสียคนเสียแพ้แพ้มาร้องเสียงเป็นแพะ เพราะถ้าไม่คุ้มครองคนเหล่านี้คนเหล่านี้จะสูญสิ้นเสรีภาพถูกจับกุมถูกกล่าวหา
ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปาง ในนามของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปาง ขอขอบพระคุณท่านผู้พิพากษาครัวในคดีอาญาในวันนี้ ตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพุทธศักราช 2553 ว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิและสวัสดิภาพเด็กหรือเยาวชนจากศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำและช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัวในคดีอาญาและทำพิธีเปิดศูนย์เป็นลำดับต่อไปครับ
พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปาง กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการจัดตั้ง ศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำและช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัว ในคดีอาญา แสดงให้เห็นว่าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปางตระหนักถึงความสำคัญและช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัวในคดีอาญา จะสามารถช่วยเหลือผู้เสียหายและในคดีอาญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำและช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัวในคดีอาญาณบัดนี้ครับ ไปก่อนได้ไหม ใช่ไหมฮะ
ครับ ประจำที่ ก่อนนะครับ
เริ่มเลยนะครับ
เปิดเลยครับท่านครับ โอเค โอเค โอเคครับ
ศูนย์ให้คำปรึกษาผู้เสียหายก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งแหละครับที่เปิดช่องเปิดทางแล้วก็ เป็นที่ให้ผู้เสียหายสามารถมาใช้สิทธิ์และศาลเยาวชนก็มีความชอบธรรมตามกฎหมายที่จะเยียวยาดูแลออกคำสั่งคุ้มครองสวัสดิภาพก็ได้ การที่ได้มาในศูนย์เนี่ยมันทำให้ผู้เสียหายเขารู้สึกว่าที่นี่เป็นอีกหลังหนึ่งเป็นอีกบ้านหนึ่งที่เหมือนเซฟเฮาส์ไม่ใช่เจอกันในห้องพิจารณาคดีไม่ใช่เจอกันที่ห้องประชาสัมพันธ์ซึ่งนั้นเป็นที่สาธารณะเขาอับอายเขาไม่อยากเจอผู้คนครับเขาอยากจะอยู่กับที่ที่มันเป็นส่วนตัว ฉะนั้นศูนย์ให้คำปรึกษาผู้เสียหายไม่ใช่แค่เป็นสัญลักษณ์ที่เปิดขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่ามีศูนย์แต่เป็นศูนย์ที่มีจิตวิญญาณมี ลักษณะที่มีคนที่สามารถดูแลผู้เสียหายได้ อาจจะไม่มากในเชิงปริมาณ แต่มากด้วยคุณภาพที่จะเปิดฉะนั้น ลำปางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปางจึงเป็นศาลเยาวชนแห่งหนึ่งในภาคเหนือซึ่งได้เปิดขึ้นมาที่จะคุ้มครองผู้เสียหายก็เชื่อว่าเมื่อเราเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไป นะผู้เสียหายในคดีที่เข้าสู่ศาลเราก็จะดึงเข้ามาเพื่อให้ ร่วมกันในการที่จะคุ้มครองดูแลอย่างน้อยผู้เสียหายก็รู้สึกอบอุ่นว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ประชาชนก็จะรู้สึกว่าศาลยุติธรรมไม่ได้เลือกปฏิบัติศาลเยาวชนไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าดูแลแต่เด็กเยาวชนที่ทำผิด แต่เราดูแลทุกภาคส่วนทั้งตัวผู้เสียหายที่เขาได้รับความเสียหายด้วยฉะนั้นศาลเยาวชนและครอบครัวก็จะคุ้มครองดูแลสิทธิของเด็กเยาวชนสิทธิของผู้เสียหายสิทธิของเด็กซึ่งเป็นพยานนะฮะแล้วก็ สิทธิของคู่ความประชาชนที่เข้ามาในศาลเพื่อให้เกิดความยุติธรรมเท่าเทียมเสมอภาครวดเร็วประหยัดแล้วก็มีความยุติธรรม นะ